สวัสดีด้วยนะครับก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ อ่าผมจะปิดกล้องวันปีใหม่ยังกว่าจะถึงวัน ปีหน้านะครับวันนี้ผมจะมาปิด มาปิดกล้อง นะครับ ก็ผมจะไปเที่ยวปีใหม่เหมือนกัน ไปที่หัว หัวหินนะครับ ก็ ฝากคุณทุกๆคนนะครับที่ อ่าดูผมมาตลอดนะครับ ก็ เอ่อ คืนนี้ก็จะ เป็นคลิปสุดท้ายก็ได้ เพราะคืนนี้เนี่ยผมจะพามา เล่นสอนเล่น JTAC นะครับสอนเล่น JTAC เกมสองร้อย คืนนี้นะติดตามชมกันได้นะครับ โอเค เอ่อ มีอะไรอีกเยอะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย คนทุกคนที่ดูผมอยู่เนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุข แล้วก็ได้สมมีสุขภาพแข็งแรงนะ ก็ ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ย สนุกกับการเที่ยวปีใหม่แล้วก็ปลอดภัยจาก อุบัติเหตุ ขอบคุณครับ